มาเข้าลายอยากอายว่า
สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ พบพ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับผมบ่าวโจ๊กนะครับ ตามฮอยอีสานนะครับ ตามคำเรียกร้องครับมื้อนี้พอดีมีคนขอมาในเพจนะครับ ว่าอยากให้เฮ็ดประวัติเกี่ยวกับเพชรพิณทองนะครับเนาะผมก็เลยเลือกเริ่มต้นที่อาจารย์จ่อยจุกจิกนะครับเพิ่นก็ได้เสียไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดประวัติไว้นะครับ ไว้สืบทอดเจตนารมณ์นะครับ เพื่อลูกหลานที่มาฮู้จักนะครับ เกิดใหม่ใหญ่รุ่นอยากฮู้จักประวัติของเพิ่นนะครับ ประวัติของเพิ่นก็บ่หลายครับ ผมพยายามหาหาแล้วครับก็ได้พอดีก็ต้องขอขอบคุณนะครับอ่า Facebook ของเพชรพิณทองนะครับก็ได้ข้อมูลตรงนี้นะครับกับเพิ่นนะครับเอาละครับเว้าหลายใหญ่แห้งครับ เริ่มต้นก็เข้าสู่เนื้อหาสาระกันเลยนะครับ อาจารย์จ่อยจุกจิกนะครับชื่อเดิมก็คือนายแหลมทองนะครับ เถื่อนโยธานะครับก็เกิดวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ที่บ้านแพงนะครับอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับกะบ้านเดียวกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะโดยอาจารย์จ่อยจุกจิกนี่นะครับ เพิ่นกะเริ่มต้นด้วยการเป็นนักพากย์หนังนะครับ เพิ่นกะพากย์หนังอยู่กับบริษัทเอ่อโอสถสภาเต็กเฮงยูจำกัดนะครับถ้าคนสมัยก่อนที่รู้จักบริษัทนี้ดีนะครับ จนได้ผันโตนะครับ ไปอยู่กับตลกวงซีเซอร์อีสานนะครับ พี่น้องก็น่าสิรู้จักดีนะครับว่าวงซีเซอร์อีสานสมัยก่อน ก่อนที่สิมี ถ้าจำบ่ผิดนี่สิอยู่ช่วงช่วงเริ่มต้นของเพชรพิณทองนะครับเนาะก็สิมีกับตลกซีเซอร์อีสานนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อาจารย์จ่อยก็ยังได้พ่อเฒ่านะครับ เป็นเจ้าของเอ่อวงคณะบัวริมบึงลุงลำเพลินนะครับ เป็นของพ่อเฒ่าเพิ่นนะครับ แล้วก็หลังจากที่ก่อนที่สิมาอยู่เพชรพิณทองนะครับ เพิ่นก็ไปเรียนอยู่บ้านพักทำใจนะครับ จนได้รู้จักกันกับอาอาจารย์ใหญ่นายานนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออ้วนปัญญาอ่อนนะครับ ได้ไปฝากเนื้อฝากตัวเข้ากับวงเพชรพิณทองนะครับ ที่โรงหนังนะครับบ้านไผ่นะครับ แต่ว่าการสมัครครั้งนั้นนะครับก็บ่สามารถที่สิได้เล่นนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ วงเพชรพิณทองเพิ่นสิบ่รับเพิ่นสิบ่รับคนกลางทางนะครับ ก็คือรับอยู่แต่ว่าบ่ให้เล่นณตอนนั้นนะครับ ต้องท่าให้ปิดวงก่อนนะครับ แล้วก็ไปพ้อกันนะครับ ไปเจอกันที่บ้านพักนะครับกะที่เอ่ออยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับกะค่อยได้ไปเจอแล้วก็ไปเริ่มซ้อมเริ่มพูดคุยกันอยู่หั่นแล้วค่อยสิได้เริ่มเล่นนะครับ เป็นวัฒนธรรมของวงเพชรพิณทองนะครับไผไปสมัครกะยาครับ สมัครรับบ่รับบอกมื้อนั้นครับ ถ้ารับแล้วก็สิบ่ให้เล่นมื้อนั้นเด้ครับ ก็ต้องกลับไปเริ่มต้นซ้อมกันใหม่นะครับ ช่วงที่อาจารย์จ่อยนะครับ เพิ่นเล่นการแสดงอยู่หั่นนะครับ เพิ่นก็มีโรคประจำตัวก็คือโรคกระเพาะนะครับ อันนี้จากปากของอาจารย์แท็กซี่นะครับ เพิ่นเว้าไว้นะครับ เพิ่นก็มีช่อง YouTube ของเพิ่นนะครับ ของอาจารย์แท็กซี่นะครับก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับ อาจารย์อาวแท็กซี่หนุ่มบ้านนานะครับก็เข้าไปเบิ่งได้รายละเอียดนะครับ ที่เพิ่นเว้าถึงอาจารย์จ่อยก็มีมีหลายนะครับก็ตลกคือกันนะครับผมก็จับใจความมาที่เป็นสาระสำคัญนะครับ อาจารย์จ่อยนี่นะครับ เพิ่นเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับฮักพี่ฮักน้องเป็นคนสนุกสนานนะครับ อันนี้จากปากอาจารย์แท็กซี่เด้อครับ เพิ่นว่าเป็นคนจิลิกจอกหลอกนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มักของคาวนะครับ มักของคาวนะครับ แต่ตัวอาจารย์จ่อยเองนี่เหล้าบ่กินยาบ่สูบครับ แต่ว่ามักของคาว ของคาวในที่นี้กะกะน่าสิพอรู้กันอยู่นะครับเนาะผู้ชายกะน่าสิพอรู้กันอยู่เพิ่นมักของคาวนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้ได้ในเรื่องแม่ยิงคือกันนะครับ อันนี้จากปากอาจารย์แท็กซี่เด้อครับบ่แม่นจากปากผมเด้ อันนี้กะเพิ่นกะมักในทางนี้นะครับ เพิ่นเป็นคนที่อัธยาศัยดีก็ว่าได้นะครับบ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าสิเน้นไปทางแม่ยิงนะครับ อัธยาศัยดีกับแม่ยิงนะครับ อันนั้นเฮากะละไว้นะครับบ่แม่นเว้าพื้นนะครับอาจารย์เอ้ยผมบ่แม่นเว้าพื้นเด้อ อันนี้ก็เว้าให้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้พี่ให้น้องได้รับรู้กันนะครับเนาะ อาจารย์จ่อยเพิ่นก็ป่วยนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งเบาหวานเพิ่นขึ้นนะครับก็เกือบบ่รอดคือกัน อาจารย์แท็กซี่เพิ่นเล่าว่าน้ำตาลขึ้นมาสามร้อยกว่านะครับก็เกือบช็อกนะครับก็เกือบเอาชีวิตบ่รอดแต่เพิ่นก็เอิ้นว่าหยังอะเพิ่นเป็นคนที่มีสปิริตนะครับ เพิ่นเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะครับบ่ว่าสิสิไข้สิป่วยขนาดใดนะครับหน้าเวทีก็ต้องเต็มร้อยนะครับ รวมถึงอาจารย์นิ่งหนองนำนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยสิถึงคิวอาจารย์นิ่งหนอง เพิ่นนี่นะครับสิเต็มร้อยนะครับ ถึงแม้ร่างกายสิบ่เต็มร้อยก็ตามนะครับเนาะ แล้วก็ผลงานนะครับที่ที่สร้างชื่อเสียงให้เพิ่นนะครับ และเด่นที่สุดนะครับ ก็คือนางโมลานะครับ เพิ่นลำเสียงแม่ยิงนี่สุดยอดอีหลีครับ ผมว่าแม่นตลกที่สามารถร้องเสียงแม่ยิงได้นะครับ มีอาจารย์จ่อยนะครับ เพิ่นออกมาโดยบ่แม่นการดัดเด้ครับ ถ้าเป็นการดัดเสียงนี่เพิ่นสิเป็นเสียงหลบแม่นบ่ครับ เสียงหลบอยู่ในคอแม่นบ่ มันก็สิเป็นเสียงอ่าคือเสียงกระเทยนะครับคือเสียงกระเทยดัดเสียงแม่ยิงเวลาร้องเพลงนะครับ แต่อาจารย์จ่อยสิบ่เป็นจั่งซั้นนะครับ อาจารย์จ่อยเพิ่นสิเป็นเสียงแม่ยิงโดยกำเนิดนะครับ ผมว่าเป็นอัจฉริยะในเสียงเพลงอีกคนหนึ่งนะครับ ที่จริงก็เกือบทุกอ่าเพิ่นเป็นตัวรองนะครับ ตัวรองเป็นตัวช่วยเสริมจากอาจารย์นิ่งหน่องนะครับ แต่ว่าถ้าบทหลักๆของเพิ่นเลยนะครับ ที่สร้างชื่อเสียงอีหลีก็สิแม่นนางโมลานะครับ ไปหาเบิ่งย้อนเบิ่งได้นะครับเนาะในช่อง YouTube นะครับ พออยู่ได้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ เพิ่นก็เริ่มป่วยนะครับ เริ่มมีอาการป่วยนะครับก็ รักษาพยาบาลอยู่แค่สองเดือนเท่านั้นนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นเท่านี้แหละครับ พอจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อย เอ่อ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เพิ่นก็ได้จากไปนะครับ โดยสิริอายุ ห้าสิบ ปีนะครับ โดยโรคกระเพาะและก็โรคเบาหวานนะครับ เพิ่นก็ยัง อ่า มีภรรยานะครับ หนึ่งคนนะครับ ก็คือนางน้อยนะครับ และก็บุตรชายอีกสอง บุตรอีกสองคนนะครับ บุตรชายอีกสองคนนะครับ บ่ขอเอ่ยนามละกันนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่ เฮาก็บ่รู้ว่านะครับ คนที่รับรู้ไปแล้วสิต้องการหยังนะครับ ก็มีบุตรสองคนนะครับ ที่นี่เฮาก็มา มา มาเว้าถึง อ่า ผลงานนะครับ เท่าที่หาประวัติได้นะครับ จะหาได้แค่นี้อีหลีนะครับ ผมพยายามไปเปิดเบิ่งหลายๆช่องนะครับ หาข้อมูลกะข้อมูลกะสิมีมาจากผมกะสันนิษฐานว่าน่าสิมาจากแหล่งเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่าข้อมูลที่ ที่แปลกออกไปนะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของอาจารย์จ่อยกะอยู่ในช่อง อ่า อาวแท็กซี่นะครับ หนุ่มบ้านนาได้ครับเด้อ กะเข้าไปเบิ่งได้นะครับ ผมก็ได้ไปฟังจากเพิ่นแล้วล่ะครับมา อย่างเช่น สมัยก่อนเพิ่นมีรถนิสสันสีแดงคันหนึ่งนะครับเนาะ เพิ่นก็ติดแคลิบอยเด้ หลังรถติดแคลิบอย มืดตึ๊บ แล้วก็ติดสติกเกอร์บักใหญ่เลย จ่อยจุกจิกเพิ่นว่า นั่นแหละครับ รถคันนั้นแหละครับ ก็คือรีสอร์ทเคลื่อนที่ของเพิ่นนะครับเนาะ อันนี้ครับอาจารย์แท็กซี่เพิ่นว่าเด้นะครับ เอฟ ซี เพิ่นกะอย่าฟ้าวว่าให้ผมเด้อครับเด้อ เอฟ ซี อาจารย์ใจก็ได้ เอฟ ซี ผมก็ฟังเพิ่นเล่ามาอีกทีนึงนะครับเนาะ มา อ่า เว้าให้พี่ให้น้องฟังนะครับ เอาละครับ กะเรื่องราวของเพิ่นกะจบลงไป มันก็มีแค่นี้อีหลีนะครับเนาะ กะผู้ใดนะครับ มีเกร็ดประวัตินะครับ สามารถที่สิส่งมาเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ทางล่างนี้นะครับเด้อ เอ่อ สำหรับมื้อนี้นะครับ กะ ก็คงสิพอไว้ส่ำนี้นะครับ ที่เป็นประวัติของอาจารย์จ่อยนะครับ เอ่อ ประวัติต่อไปกะ ผมก็สิพยายามเฮ็ดนะครับ หลักๆก็สิมีอาจารย์ใหญ่หน้ายานนะครับ อันนี้ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับ ขออาจารย์ใหญ่หน้ายานแล้ว เดี๋ยวสิไปขออนุญาตอาจารย์แท็กซี่นะครับ ว่าสิขอเฮ็ดประวัติเพิ่นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็สิเป็นอาจารย์นิ่งนอง อาจารย์นพดลนะครับ เพราะว่าเพชรพิณทองนี่นะครับ เป็นวงดนตรีที่อยู่ในใจผม ผมคิดเห็นตอนสมัยผมเป็นเด็กน้อยเนาะ เป็นบ่าวน้อยสมัยก่อนขี่มอไซค์ไปกับหมู่สองคนครับ เพิ่นมาเล่นแถวบ้านผือ อำเภอบ้านผือจั่งซี้ อำเภอน้ำโสมจั่งซี้ พอรู้ข่าวอำเภอท่าบ่อจั่งซี้เนาะ ขับมอไซค์ไปครับ หนาวกะหนาว ฮอดยามหนาวนี่หนาวกะหนาวครับ เงินก็บ่ค่อยมีนะครับ สมัยนั้นค่าข้าว สิบบาทหรือสามสิบบาทเนี่ยผมก็จำผมก็จำจำบ่ได้น่าสิเป็นสามสิบบาทบ่ นี่แหละครับประมาณนี้ล่ะ มักหลายครับแล้วก็สมัยเป็นเด็กน้อยอีกย้อนไปอีกบัดนี้ไปเลี้ยงงัว มันสิมี วิทยุเพิ่นเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับเนาะ กลับมานี่ต้องฟังครับงัวเข้าคอกแล้วก็อย่าก็ต้องเปิดวิทยุฟัง ฟัง นะครับฟัง ทุกชุดผมว่าผมจำได้เกือบทุกชุดนะครับเนาะ แม้แต่แม้แต่อ่าชุดพญา พญาบรรลือโลกบ่พญาหยังจักอย่างหนึ่งครับ ที่อาจารย์นิ่งดองเพิ่นว่าอ้ายนี่ ฮัก เปรียบเหมือนนักนกกิบแหล่ลายเหลือง นกกิบปีกแหล่ลายเหลืองบินมาจับต่อเฟียงผู้เดียวบ่มีคู่อ้ายผู้บินท่อมๆตอมดอกบัวบานบินพันๆให้นางสีเฮืองเสาอ้ายฮักเจ้าก้มกราบไหว้เครือตัดเครือไต้เครือเนื้อธรรมาพาดตัดขาดแล้วยางสิย่อยก็บ่มีซะแล้วนางเอ้ย ยังจำได้ฮอดซุมื้อนี้ครับแต่ว่าจำผิดๆถูกๆนะครับ ก็มันก็หลายปีแล้วนะครับเนาะ ก็ยังจำได้อยู่นะครับแล้วก็อาจารย์ใหญ่ก็เคยเจอเพิ่นเป็นการส่วนตัวนะครับก็ ก็ช่วงนึงนะครับช่วงนั้นผมก็ ไปเฮ็ดร้านนะครับเปิดร้านประดับยนต์อยู่ที่ขอนแก่นนะครับเพิ่นก็เอารถมาเฮ็ดนะแต่ก็มีการพูดคุยกันนะครับก็หลายปีแล้วล่ะครับ เอาละครับ <laughs> เว้าหลายใหญ่แฮงครับเอาไว้พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับ คลิปต่อไปอยากฟังอาจารย์ใดก่อนนะครับก็คอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้เลยครับเด้อผมสิได้ หาข้อมูลนะครับมานำเสนอให้โดยเร็วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ต้องขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ซอยดลบันดาลให้พี่น้องนะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ